พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่12ตอน กระทำข้างเดียว สถานการณ์ในราชสำนักเกิดความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา วี่ซื่อจีทำหนังสือกล่าวโทษไทจือเสียมารยาท เฉินอิงก็ทำหนังสือเรียกร้องให้หาตัวผู้สมรู้ร่วมคิดกับเจียจิ้น มหาบัณฑิตคณะเน่ยเก๋อหยางหยงออกปากปกป้องไทจือ ถูกกล่าวโทษว่าเป็นสมัครพรรคพวกไทจือ ผลักไสเข้าทัณฑสถานหวงไหวคณะเน่ยเก๋อเสนอหน้าออกมาก็ประสบชะตากรรมเดียวกันคณะเน่ยเก๋อความจริงประกอบไปด้วยมหาบัณฑิต7ท่านหนึ่งในจำนวนนั้นคือหูเอียนถูกย้ายไปรับตำแหน่งกัวจือเจี้ยนเมืองเป่ยจิงส่วนเจียจิ้นถูกปลดจากตำแหน่งตอนนี้เข้าทัณฑสถานพร้อมกับหยางหยงและหวงไหว ส่วนหยางซื่อฉี เป็นทั้งมหาบัณฑิตคณะเน่ยเก๋อกับขุนนางจั่วอุ้ยเต๋อวังตะวันออกก็เข้าทัณฑสถานเช่นกัน ดังนั้นคณะเน่ยเก๋อคงเหลือเพียง2คน หนึ่งใน2คนคือหูกว่างที่รู้จักเอาตัวรอด อีกผู้หนึ่งรั้งตำแหน่งท้ายสุดไม่มีน้ำหนักอันใดนามจินโย่จือ เท่ากับว่าคณะเน่ยเก๋อสูญเสียประสิทธิภาพในการทักท้วงฮ่องเต้ กลายเป็นมีก็ได้ไม่มีก็ได้ เสี่ยสินวิเคราะห์ความเปลี่ยนแปลงด้านผู้คนและเรื่องราวในราชสำนักพึมพำว่า ใกล้แล้ว หลังจากนี้จะถึงเวลาทอดแห ลงมาแล้ว หวังเจ้าฮั่นอ๋องทำศึกแรกประสบชัยดังนั้นเลี้ยงเฉลิมฉลองกัน วี่ซื่อจีกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าฝ่าบาทมีราชโองการ แต่งตั้งหูกวางเป็นบัณฑิตสำนักฮั่นหลิน ควบตำแหน่งมหาบัณฑิตจัวซุนฝาง เท่ากับเป็นขุนนางโซ่ฟูคณะเน่ยเก๋อแล้วเจ้าผู้นี้ถอนมั่นบุตรีไม่สำเร็จ จนเป็นเหตุให้บุตรีตัดใบหูยืนยันปณิธานกลับเป็นที่สบพระทัยฝ่าบาทได้รับผลตอบแทนอย่างงาม เฉินอิงก็กล่าวขึ้นว่า ตอนนี้ คณะเน่ยเก๋อคงเหลือผู้คน2คนหูกวางเป็นต้นหญ้าลู่ลมส่วนจินโยจือ คนต่ำต้อยคำพูดไร้น้ำหนัก คณะเนยเก๋อเช่นนี้ยังมีความหมายอันใด กล่าวพลางก็ยกมือลูบเครายิ้มพลางแล้วกล่าวว่านี่เรียกว่าเพราะปลูกดอกไม้ดอกไม่งดงามไม่คิดปักต้นหลิวเป็นพุ่มพวง เมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราไม่เพียงจู่โจมกลุ่มของไทจือจนแตกกระเจิงแม้แต่ขุนนางบุญกลุ่มเจียงซี ซึ่งทรงอิทธิพลที่สุดในราชสำนักก็ถูกตีแตกยับเยิน ในมหาบัณฑิตคณะเนยเก๋อทั้งเจ็ดมีคนเจียงซีอยู่5 คน ที่กล้าพูดกล้าทำ3 คนล้วนเข้าทัณฑสถาน คงเหลือหูกวางกับจินโย่จือ คนหนึ่งกลัวเกิดเรื่องไม่กล้าเอ่ยปาก อีกคนหนึ่งต่อให้กล้ากล่าวก็ไม่มีผู้ใดรับฟัง วี่ซื่อจีตากระจ่างวูบกล่าวว่าใช่แล้ว หากใต้เท้าไม่กล่าวผู้น้อยยังไม่ทันนึกถึง เราลองนับดูเจียจิ้นหยางหยง หวงไหว คณะเน่ยเก๋อเฉินโซ่ เฉินหมิงหลางซื่อเวินจวินสิงเจี้ยน เยี่ยหลานสารต้าหลีซื่อมู่หยงเฮาหน่วยธงเจิ้งซือมันยิ่งกล่าวยิ่งลิงโลดเฉินอิงกล่าวเสริมว่ายังมีหวงเจินสำนักตูฉาเอี้ยนเรา วี่ซื่อจีกล่าวว่ามีผิด ยังมีหวงเจินที่เป็นคนเจียงซีเมื่อเป็นเช่นนี้ขุนนางที่เข้าทัณฑสถานมีขุนนางเจียงซีกว่าครึ่ง นับเป็นผลรับไม่คาดหมายจริงๆ <laughs> เฉินอิงแค่นหัวเราะแล้วกล่าวว่า <laughs> ขุนนางครึ่งหนึ่งเป็นชนชาวฐาน ซึ่งหมายถึงเป็นชื่อย่อของมณฑลเจียงซีคนเจียงซีรับราชการมากมายพอเคราะห์หามยามร้ายย่อมมีจำนวนมากจูเกาซุยคล้ายวานอนที่นั่งไม่ติดคันที่หัวใจยากจะเก่ากล่าวขึ้นว่าไม่ต้องสนใจคนเจียงซีแล้วตอนนี้คณะเน่ยเก๋อและหกกลมล้วนพังคลืนลงแต่พี่ใหญ่เรายังคลองวังตะวันออกอย่างมั่นคงพระบิดาหากล่าวคำถอดถอนไม่พวกท่านต้องคิดอ่านหาหนทางกัน เฉินอิงกล่าวปลอบโยน เตียนเซียไม่ต้องร้อนรุ่ม ใช่ติดต่อกับจี้กังแล้วกระมัง จูเกาซุยกล่าวว่า มันใช้คนมากล่าวความในว่าจะเข้ามา เราก็บอกใบ้ต่อมันว่าขอเพียงมันยอม รับใช้เรา วันหน้าย่อมหยิบยื่นผลประโยชน์ให้กับมัน เฉินอิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าตอนนี้ ต้องใช้สอยมันแล้วเนื่องเพราะขุนนางใหญ่ที่ฝ่าบาทยังไม่กำหนดโทษ มันยังไม่กล้าแตะต้อง แต่ขุนนางระดับรองลงไป ไม่มีปัญหา ให้คนของมันลงทันต่อคนเหล่านั้น ทั้งจับกุมคนต่อไป จนขุนนางในราชสำนักหวาดหวั่นวิตก ยังกลัวพวกมันไม่เอ็นเอียงมาทางเตี้ยนเซี่ยหรือ เมื่อถึงเวลาพวกเราค่อยทำหนังสือขึ้นไปใหม่ ขอให้แต่งตั้งเตี้ยนเซี่ยเป็นรัชทายาท ตอนนั้นเหล่าขุนนางทั้งบุญและบูมีเพียงไม่กล้าคัดค้าน ยังต้องประจบสอพลอต่อเตี้ยนเซี่ย จูเกาสุยค่อยได้คิดกล่าวขึ้นว่านั่นก็ใช่แล้วซุนลู่ มันเรียกตัวซุนลู่ที่เป็นคนสนิทมาเบื้องหน้า กระซิบกระซาบบอกเที่ยวหนึ่งซุนลู่ก็รับคำจากไป ผู้บัญชาการอู่จวินตูตูฟูอวงเจียที่เข้าร่วมกับจูเกาซุยเห็นสถานการณ์เด่นชัดแต่ตนเองไม่มีความดีความชอบอันใดจึงเดินออกมาแล้วกล่าวว่า ตอนนี้เฉินดูแลฐานที่มั่นแถบเจ๋อเจียง ฐานที่มั่นเกาะแกงคู่กับหยางซุยมีการไปมาหาสู่กันโจรสลัดเหล่านี้แม้อ่อนน้อมต่อราชสำนักนานปีแต่ยังคงมีนิสัยพยศดุร้าย จนเกิดการกระทบกระทั่งกับฐานที่มั่นทั้งทางบกและทางน้ำพื้นที่เจ๋อตง ก่อนหน้านี้มีหยางซุยปกป้องพวกมัน จึงไม่กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต ตอนนี้หยางซุยยังเอาตัวไม่รอด มิสู้ให้เฉินสั่งการให้ฐานที่มั่นพื้นที่เจ๋อตงรังควานหาเรื่องพวกมัน ด้วยนิสัยใจคอของโจรสลัดเหล่านั้น ต้องลงมือตอบโต้ หากเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นมาหยางซุยก็ไม่รอดแล้ว จูเกาซุยยินดียิ่งรีบกล่าวว่า <laughs> ประเสริฐรีบไปจัดการจดจำไว้ว่าอย่าได้ทิ้งพิรุธใด เฉินอิงความจริงไม่ต้องการให้เกิดเหตุแทรกซ้อนถึงแม้หยางซุยเข้าทัณฑสถานยังสร้างความกริ่งเกรงแก่มันโดยเฉพาะทางทัณฑสถานส่งข่าวมาว่าฝูกัวกงไม่วิตกทุกร้อนยึดถือห้องขังเป็นสถานที่กล่อมเกลาจิตใจด้วยนิสัยมากระแวงของเฉินอิงยังคำนึงถึงว่าฝูกัวกงอาจมีหมากตามหลัง เพียงแต่ตอนนี้สถานการณ์กระจ่างแจ่มชัดเฉินอิงจึงไม่ขัดขวางเพียงกำชับว่า อย่าให้ก่อกวนถึงลุกลามใหญ่โตโดยเฉพาะอย่าให้ซ้ำรอยครั้งก่อนที่ให้ร้ายว่าเกาะแก่งคู่คิดกบฏ จนทัพเรือพื้นที่เจ๋อตงพลาดท่าเสียทีเพียงจุดชนวนพิพาทขึ้นก็พอ อวงเจียเป็นแม่ทัพใหญ่ เห็นเฉินอิงชี้นิ้วบงการมัน ต้องเกิดความไม่พอใจกล่าวขึ้นว่า หากต่อยตีเล็กๆน้อยๆมิสู้ยาได้กระทำ วี่ซื่อจียิ้มพลางแล้วกล่าวว่า ตูตู ท่าน ผู้บัญชาการ ยังไม่ทราบทางด้านของท่านเพียงก่อเรื่องเล็กน้อย สำนักตูฉาเอี้ยนจะต่อเติมเสริมแต่ง เมื่อรายงานถึงฮ่องเต้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเทียมฟ้าแล้ว จูเกาซุยผงกศีรษะแล้วกล่าวว่า ใต้เท้าอี้กล่าวมีเหตุผล ให้กระทำตามนี้อย่าได้คิดอ่านโดยพลการ ทำลายเรื่องสำคัญของเราอ้วงเจียอับจนปัญญาได้แต่รับคำ บนลานฝึกซ้อมฝีมือของตึกฝูกัวกงเสี่ยวอิงยังคงแต่งกายเป็นบุรุษ เพียงแต่สวมชุดนักบู จึงองอาจสง่างามกว่าเดิม นางถือคันธนูขนาดใหญ่ เหนือไหล่สะพายซองลูกธนูขนนก พอหนาวคันธนูจนสุดล่า ก็ปล่อยลูกธนูออก ยิงธนูใส่เป้าธนูที่ห่างไปติดต่อกัน9ดอก ทุกดอกล้วนยิงถูกใจกลางของเป้าธนู ธนูทั้ง9ดอกล้วนติดกันราวกับส่วนหางของนกประหลาดตัวหนึ่ง เสียนหยาสวมกระโปรงขาว ยืนอยู่ที่ด้านข้าง ชมดูจนตาเป็นประกายชมเชยว่า แม่นางเสี่ยวอิงท่านร้ายกาจยิ่ง แม้แต่เหล่าแย่พวกเรายังไม่มีฝีมือแม่นยำถึงเพียงนี้ เสี่ยวอิงเพิ่งพลาดลูกธนูดอกที่สี่หนาวคันธนูจนสุดล่าเล็งไปยังใจกลางของเป้าธนูพอได้ยินนางเอ่ยถึงเสี่ยสินพลันบังเกิดความหงุดหงิดรำคาญลูกธนูดอกที่เสียบพอหลุดจากแหล่งกลับพลาดเป้าไปปักใส่ผนังกำแพงเสียนหยาชมดูร้องโอยออกมากล่าวขึ้นว่าน่าเสียดายนักเสี่ยวอิงกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่ายิงติดต่อกัน10 ดอกไม่มีเรี่ยวแรงแล้วหยุดพักสักครู่ พลางก็เดินไปนั่งลงบนที่นั่งข้างโต๊ะเตี้ย เสียนหยาก็ตามมาเลิกชายกระโปรงนั่งลงอีกด้านหนึ่ง คณะทูตอาณาจักรเทียมู่เอ๋อทั้งสองคณะติดตามทูตพิเศษต้าหมิงที่ทำหน้าที่ไกลเกลี่ยเดินทางกลับแว่นแคว้นแล้วเสี่ยวอิงถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจความจริงสมควรกลับเมืองม่อหลิง แต่แล้วเสี่ยสินถูกควบคุมตัวในทัณฑสถานเสี่ยวอิงเป็นห่วงความปลอดภัยของเสี่ยสินไหนเลยยอมจากไป แต่ว่าเหตุผลนี้ไม่อาจบอกออกไปหากมองจากอีกด้านหนึ่งผู้อื่นเกิดเรื่องขึ้นตัวเองที่ได้รับบุญคุณน้ำใจจากผู้อื่นหลายครั้ง กลับรีบร้อนจากไป ออกจะแล้งน้ำใจอยู่บ้าง ดังนั้นนางมีเหตุผลรั้งอยู่ นางมาตามคำเชิญของเสี่ยสินตอนนี้เสี่ยสินอยู่ในทัณฑสถาน นางเองไม่กล่าวคำอำลาฉีหมิงเอ๋อย่อมไม่ขับไล่นางไป ทั้งยังจัดให้เสียนหยาที่เป็นหญิงรับใช้ประจำตัวมาดูแลการกินการอยู่ของนาง เสียนหยารินน้ำชาให้กับนางถ้วยหนึ่ง เสี่ยวอิงจิบดื่มคำหนึ่งแล้วกล่าว เหล่าแหย่พวกท่านเป็นขุนนางใหญ่ในราชสำนัก มันเกิดเรื่องขึ้นกลับไม่มีคนคิดอ่านช่วยเหลือหรือ เสียนหยากล่าวอย่างไร้เดียงสาว่าเหล่าแหย่พวกเรามีสหายมากมายแต่ว่าผู้ที่สนทนากับเหล่าแหย่พวกเราอย่างถูกคอคล้ายกับเข้าทัณฑสถานด้วยเฉกเช่นพุทธรูปดินเผายากข้ามแม่น้ำไปเซียวอิงพ่นน้ำชาในปากออกมา ต้องถลึงตาใส่เสียนหยาแล้วกล่าวว่านี่เป็นวาจาใดกลับกล่าวราวกับว่าเหล่าแหย่พวกท่านเป็นดาวไม้กวาดก็มิปาน เสียนหยาฝืนหัวร่อแล้วกล่าวว่า <laughs> แม่นางกล่าวถูกต้องข้าพเจ้ายามอยู่เบื้องหน้าท่านไม่ได้คิดอ่านให้รอบคอบเซียวอิงขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่า ฟังจากปากคำท่านคล้ายกับว่าฮ่องเต้คิดสร้างความลำบากแก่เหล่าแหย่พวกท่าน นับตั้งแต่ข้าพเจ้ามาแผ่นดินจงหยวน ได้ยินผู้คนบอกว่าผู้บัญชาการกรมความมั่นคงแผ่นดินจี้กัง ใจดำอำมหิต ไม่ว่าผู้ใดตกอยู่ในมือมัน แม้ไม่ตายก็ถูกถลกหนังออกมา ชั้นหนึ่งมันคงไม่ทำร้ายเหล่าแหย่พวกท่านกระมังเสียนหยากล่าวโดยไม่นำพาว่าเป็นไปไม่ได้จี้กังร้ายกาจยิ่งแต่ต้องดูว่าปฏิบัติต่อผู้ใด ต่อให้หยิบยืมกำลังขวัญแก่มันยังไม่กล้าแต่ต้องเหล่าแหย่พวกเราเป็นฮ่องเต้มีพระบัญชามันค่อยลงมือต่อเหล่าแหย่พวกเรา มันเป็นสุนัขที่ฮ่องเต้เลี้ยงเอาไว้ตัวหนึ่งแต่เหล่าแหย่พวกเราเป็นอะไรหูหยินของพวกเราเป็นคุณหนูตระกูลฉี นี่เป็นขุนนางคุณูปการอันดับหนึ่งของต้าหมิง นางประโคมโอหูหยินตัวเองเป็นการใหญ่ว่า ฮ่องเต้องค์ปัจจุบันเป็นเจียฟู่พี่เขยนางฮ่องเต้ในอนาคตเป็นหลานชายของนางเมื่อจี้กังได้รับพระราชบัญชาให้ลงมือหูหยินเราก็ไม่สะดวกกับการกล่าวกระไรแต่หากว่ามันกล้าลงทัณฑ์ตามอำเภอใจหูหยินเรายังยินยอมหรือเมื่อถึงเวลาจะเข้าเฝ้าฮ่องเต้ร้องขอสุนัขเฝ้าประตูตัวนี้ มาตุ๋นเป็นอาหารฮ่องเต้ยังไม่ยกให้หรือ เซียวอิงรับฟังจนหัวร่อออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> เช่นนี้เป็นว่า ระหว่างที่มันอยู่ในทัณฑสถานต้องไม่ถูกทรมานแล้ว เสียนหยากล่าวว่า นั่นเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้วเพียงแต่ตอนนี้เหล่าแหย่ยังไม่ถูกกำหนดโทษ ฮูหยินเราไม่สะดวกกับการไปเยี่ยมเยียนกลัวว่าถูกกล่าวหาว่าไปส่งข่าว เพิ่มความยุ่งยากแก่เหล่าแหย่พวกเราดังนั้นยังไม่ล่วงรู้รายละเอียดแต่ว่าไส้ฮาจื้อและเฉินตงล้วนอยู่ที่นั้น เหล่าแหย่พวกเรายังพลาดท่าเสียทีหรือ ซึ่งความจริงเหล่าแหย่พวกเรายังมีสหายผู้หนึ่งเป็นขุนนางใหญ่ในกรมความมั่นคงแผ่นดินน่าเสียดายที่มันกลับบ้านเกิดไปแต่งงานตอนนี้ไม่อยู่ในนครหลวง ไม่เช่นนั้นเหล่าแหย่พวกเรา แม้ตกอยู่ในทัณฑสถานยังมีเหล่าเทพพิทักษ์คอยคุ้มครองเสี่ยวอิงใช้ฝาถ้วยเขี่ยใบชาที่ลอยอยู่บนผิวน้ำเบาๆกล่าวโดยไม่เงยหน้าขึ้นว่าหากว่าอยู่ในที่คุมขังไม่ต้องรับโทษก็ประเสริฐ แต่ว่ามันที่แท้มีความผิดหรือไม่ ความผิดหนักเบาเพียงไหนสุดท้าย ได้รับการปล่อยตัวหรือไม่ ในความเห็นข้าพเจ้า ฮูหยินพวกท่านเยือกเย็นยิ่ง ดูเหมือนไม่หนักหนาสาหัส แต่ว่าในตึกห้ามมิให้ผู้ใดออกไป เรื่องราวคล้ายไม่รวบรัดธรรมดา เสียนหยาขมวดคิ้วเล็กน้อยกล่าวขึ้นว่าข้าพเจ้าก็ไม่ทราบจะอย่างไรฮูหยินไม่ร้อนใจข้าพเจ้าจึงไม่ร้อนใจ นางคล้ายนึกได้อันใดเปลี่ยนเป็นเลิกคิ้วขึ้นเหลือบมองเสี่ยวอิงแวบหนึ่งยื่นหน้าเข้ามาแล้วกล่าวเบาๆว่า แม่นางเสี่ยวอิงข้าพเจ้าคิดถามท่านเรื่องหนึ่ง เสี่ยวอิงถามว่าเรื่องอันใดเสียนหยากล่าวอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งว่า ข้าพเจ้า หากข้าพเจ้าถามออกไปท่านอย่าได้มีโทสะ เสี่ยวอิงถูกสะกิดความสงสัยอยากรู้ขึ้นมากล่าวขึ้นว่าถามเถอะข้าพเจ้าเคยมีโทสะต่อท่านตั้งแต่เมื่อใด เสียนหยาเหลียวซ้ายแลขวากระดิกนิ้วต่อเสี่ยวอิงเสี่ยวอิงยื่นหน้าเข้ามาเสียนหยาก็กระซิบถามที่ข้างหูว่า แม่นางเสี่ยวอิง ท่านชมชอบเหล่าแหย่ของพวกเราหรือไม่ เสี่ยวอิงคล้ายถูกแมงป่องต่อยใส่คลาหนึ่งพลันกระโดดปราดขึ้นมาชนถ้วยชาใบนั้นพลิกล้ม จากนั้นเสียนหยาเห็นสีแดงเข้มชั้นหนึ่งแผ่ซ่านจากช่วงอกลามขึ้นมายังลำคอปลายคางใบหน้าพริบตานั้นเสี่ยวอิงคล้ายกลับกลายเป็นกุ้งที่ถูกนึ่งสุกตัวหนึ่งเสี่ยวอิงร้องอย่างขุ่นเคืองว่ายาโถโสโครกกล่าวเหลวไหลอันใดเสียนหยาสะดุ้งเฮือกใหญ่หมุนตัววิ่งหนีทางหนึ่งกล่าวขึ้นว่าที่นี้เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าได้ยินวีฮูหยินกับฉีฮูหยินสนทนาถึงท่านจึงลองถามดู ท่านบอกแล้วว่าไม่มีโทสะ ก็ไม่อาจมีโทสะต่อข้าพเจ้า เสี่ยวอิงพอฟังต้องไล่กวดตามไปร้องว่ากลับมา กลับมาให้กับข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่มีโทสะก็แล้วกันท่านรีบบอกมาหวีฮูหยินกับฉีฮูหยินบอกกล่าวอย่างไร ในทัณฑสถานบังเกิดเสียงเปิดประตูซี่กรงดังเกลียวกล่าว ขุนนางกลุ่มหนึ่งถูกผลักไสเข้ามาพริบตานั้นบนทางเดินในห้องขังบังเกิดเสียงร้องทักทายวุ่นวายว่าไต่เท้าเกา ได้พบกันเป็นไม่พบกันเป็นเวลานาน ไต่เท้าหลีท่านสบายดีพี่ฉังเหนียนเสียคารวะแล้วน้องลั่วเสียนขอคำนับท่าน หวงเจินยืนเกาะซี่กรงเหล็ก นับจำนวนผู้คนมองดูขุนนางทั้งหลายถูกนำตัวเข้าคุกผู้คุมน้ำหลีจือเจียถือกุญแจพวงใหญ่เดินออกไปหวงเจินจึงกวักมือเรียกหาว่าเหล่าโถเอ๋อ ซึ่งเป็นคำเรียกผู้คุมคุกมาทางด้านนี้หวงเจินมีตำแหน่งสูงในบ้านเมือง ตอนนี้ยังไม่แน่ว่าถูกตัดสินว่ามีความผิดหรือไม่ ผู้คุมหลี่ยังไม่กล้าล่วงเกินมัน จึงเดินมาทางด้านข้างกายมันประสานมือแล้วกล่าวว่า ใต้เท้าหวงมีคำสั่งใด หวงเจินเหลียวซ้ายแลขวากระซิบถามว่าเหล่าโถเอ๋อในทัณฑสถานยังเหลือห้องว่างอีกมากน้อยเท่าใด เสี่ยสินนั่งขัดสมาธิบนเตียงได้ยินคำถามของหวงเจินอย่างชัดเจน เสี่ยสินไม่ลืมตาขึ้นแต่มุมปากปรากฏรอยยิ้มวูบหนึ่ง เหตุการณ์ไทจือรับเสด็จสายถือเป็นจุดเริ่มต้นตอนนี้กลายเป็นสืบสาวราวเรื่องถึงวังตะวันออกซ่องสุมกำลังแล้ว การซ่องสุมกำลังถือว่าหนักหนาสาหัสกว่าขุนนางเสียมารยาทพร้อมกับขุนนางในราชสำนักถูกจับกุมเข้าทัณฑสถานขบวนแล้วขบวนเล่า ขุนนางที่ปกป้องไทจือยิ่งมายิ่งลดน้อยลง ทุกคนทราบดีว่าขอเพียงเสนอหน้าออกไปจะถูกคนของเจ้าฮั่นอ๋องกล่าวหาว่าเป็นสมัครพรรคพวกของไทจือเฉินอิงดำเนินแผนขุดต้นไม้หักกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ใหญ่เช่นไทจือไปท่อนแล้วท่อนเล่าตระเตรียมว่าเมื่อทุกประการสุกงอมจะทำหนังสือเป็นคำรบสองร้องขอให้ถอดถอนไทจือแต่ช่วงเวลาที่หยงเล่อฮ่องเต้ยืนกรานให้เหล่าขุนนางแสดงความเห็นเรื่องย้ายนครหลวงอย่างเป็นเอกภาพตอนนี้คณะเน่ยเก๋อคงเหลือหูกวางกับจินโย่จือหูกวางที่เพิ่งขึ้นเป็นขุนนางโซ่ฝูคณะเน่ยเก๋อถูกเร่งรัดจากหยงเล่อฮ่องเต้วันละหลายเที่ยวไต่ถามถึงความเห็นที่เป็นเอกภาพของเหล่าขุนนางซึ่งความจริงท่าทีของเหล่าขุนนางชัดเจนยิ่งนั่นคือคัดค้านการย้ายนครหลวงนี่เพียงส่วนน้อยที่เห็นด้วยกับการย้ายนครหลวงขุนนางส่วนน้อยนี้ส่วนใหญ่มีภูมิลำเนาอยู่ทางเหนือไม่อาจเปรียบเทียบกับเสียงคัดค้านได้หยงเล่อฮ่องเต้คล้ายสังเกตแนวโน้มนี้ไม่ออกทรงยืนกรานให้แสดงความเห็นที่เป็นเอกภาพ หูกวางไม่โง่งมทราบว่าที่ว่าความเห็นที่เป็นเอกภาพ ไม่ใช่ความเห็นที่เป็นเอกภาพของเหล่าขุนนาง หากแต่ให้เหล่าขุนนางกับฮ่องเต้มีความเห็นเป็นเอกภาพ นั่นคือเห็นด้วยกับการย้ายนครหลวง เห็นเพื่อนพ้องที่รับราชการถูกกวาดต้อนจับเข้าทัณฑสถาน ขบวนแล้วขบวนเล่า หูกว่างไหนเลยกล้างัดข้อกับฮ่องเต้ ฮ่องเต้ทรงกดดันมัน มันก็หันไปกดดันหกกรมกับหน่วยงานในนครหลวง ให้พวกมันแสดงความเห็นที่เป็นเอกภาพออกมา ระหว่างนั้นฮ่องเต้ยังไม่ถึงกับละทิ้งเรื่องราวด้านหนึ่ง ฝ่ายเจ้าฮั่นอ๋องพอกล่าวหาผู้ใดเป็นสมัครพรรคพวกของไทจือหยงเล่อฮ่องเต้ก็ทรงอนุมัติให้จับกุมตัวไว้ ผู้คนที่เข้าทัณฑสถานยิ่งมายิ่งมาก ขุนนางที่เอ็นเอียงมาทางไทจือ มีสภาพเช่นถาดทรายที่กระจัดกระจายไม่สามารถรวมตัวได้ ไม่ว่าเรื่องปกป้องไทจือหรือเรื่องย้ายนครหลวง เจ้าหน้าที่กรมต่างๆเฉกเช่นฝูงมังกรที่ไร้หัว ถอยห่างออกจากเวทีการเมืองชั่วคราว กำลังหลักที่คัดค้านการย้ายนครหลวงเป็นขุนนางอุ้ยซื่อสำนักตูฉาเอี้ยน ส่วนใหญ่เป็นคนของเฉินอิง เนื่องด้วยการย้ายนครหลวงเกี่ยวพันถึงผลประโยชน์ของตระกูลหรือบ้านเกิดขุนนางทุกคน เจ้าฮั่นอ๋องกับเฉินอิงไม่สะดวกกับการบีบบังคับให้ทั้งหมดละทิ้งผลประโยชน์ตนเอง จึงไม่ก้าวก่ายแต่อย่างไร ขุนนางอุ้ยซื่อทำงานฟ้องร้องอยู่แล้ว จึงมีคารมแหลมคมทุกวันด่าทอขุนนางที่สนับสนุนการย้ายนครหลวงอย่างยับเยิน หากมิใช่หยงเล่อฮ่องเต้เป็นผู้นำการย้ายนครหลวง ขุนนางที่เห็นด้วยกับการย้ายนครหลวงคงถูกถล่มจนยับเยินแล้ว การถอดถอนไทจือใกล้เป็นจริง วังตะวันออกแทบพังคลืนลง ขอเพียงฮ่องเต้ผงกพระเศียร วังตะวันออกก็ถึงการอวสาน แต่ฮ่องเต้ยังคงไม่ผงกพระเศียร ข้อเสนอย้ายนครหลวงสร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย ในราชสำนัก ขอเพียงมีคนเห็นด้วยกับการย้ายนครหลวง จะถูกเหล่าขุนนางรุมถล่มใส่แต่หยงเล่อฮ่องเต้ยังทรงรอให้ขุนนางเห็นพ้องด้วยสภาพการในราชสำนักยิ่งมายิ่งลี้ลับ กว่าเดิม